สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่อง Carplay Unlock Online Sim นะครับ จากบริษัท HMS นะครับ ติดตั้งใน Audi Q3 นะครับ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้มีใส่ Sim ได้เลยนะครับ มีเสา GPS ในตัวนะครับ สามารถเล่น Google Map ได้เลย ไม่ต้องเดินสายเลยครับ เสียบ USB เข้ากับช่องเสียบแดงของรถนะครับ เรามาลองใช้งานดูนะครับ ตัวนี้เราปล่อยใช้ Sim ก็ขึ้นสัก 4G 3G นะครับ หาเล่น YouTube เล่นได้เลยนะครับ เล่นเสียงของรถได้ตามปกตินะครับ
สดใสใช่ไหมดวงดาวบนฟ้าดวงใดกันนะที่อีกไม่ช้า
สามารถแบ่งจอได้ 2 จอนะครับ สามารถเล่น Google Map พร้อมกับการฟัง YouTube ได้นะครับ ตัวนี้มีแอป เราสามารถโหลดแอปได้หมดเลยนะครับ Netflix เล่นได้นะครับ ปกติ การทำงานของ CPU นะครับ จะเป็น 8 core นะครับ RAM 4 ROM 64 นะครับ ตัวนี้เร็วมากครับ ไหลลื่นดีครับ สามารถโหลดแอปเพิ่มได้ใน Play Store นะครับ การทำงานไหลลื่นนะครับ โอเคครับ วันนี้เราก็จบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อบริษัท HMSTHAILAND ได้เลยนะครับผม